สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เมาเครื่องบินทุกคนนะครับ ออกคลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่ลาดบัวหลวงนะครับ ยังตามหาอะไรรถเกี่ยวข้าวนะครับ คลิปนี้มาอยู่ที่สอไพบูลย์นะครับ ไปเดี๋ยวไปหาโรลเลอร์กันเลยนะครับ ตามหาโรลเลอร์กับหนวดกุ้งนะครับ อ๋อเนี่ยนะครับร้าน สอไพบูลย์ ลาดบัวหลวงนะครับ โอ้โรลเลอร์ มียี่ห้ออะไรมั่งเนี่ย ม้าแข่ง แมงป่อง ดีสองศูนย์ อันนี้ก็ซุปเปอร์
นี่หนวดกุ้งอยู่นี่ เงาเงาสิบสามบาทไม่เงาสิบเอ็ดบาท
เทียบเลย
เทียบอันนั้นเทียบ
โอ้โหฝนตกหนักเลยครับ ลาดบัวหลวง ผมเอาไอ้พันเจ็ดนะครับไปห้าลูกนะครับ ตัวซุปเปอร์เฮดนะครับเนี่ย พันเจ็ดร้อยบาทนะครับ แล้วก็พวกมันมีพวกตัวนี้นะครับเก้าร้อยกว่าบาท ก็จะเอาไปแค่โรลเลอร์กับหนวดกุ้งนะครับ หนวดกุ้งก็ซื้อยกกระสอบไปนะครับสองร้อยห้าสิบตัว ตกไปตัวละสิบสองบาทนะครับ เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพวกน้ำมันไฮดรอลิกพวกอะไรเดี๋ยวค่อยไปซื้อแถวบ้านเรานะครับขี้เกียจขนไปครับมันหนักรถนะครับ ล้อนำก็ อยากได้ล้อนำด้วยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ล้อเก่ายังใช้ได้อยู่นะครับใช้ไปสักพักก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับล้อนำ ดูของครับที่ร้านนี้ก็เยอะนะครับ ผมต้องสำรองเงินไว้ซื้อพวก น้ำมันเครื่องนะครับพวกจาระบีนะครับ นะกรองไฮดรอลิกก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็จะถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเช็คปั๊มไปแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายน้ำมันใส่อันใหม่เลยนะครับ พวกน้ำมันอะไรราคาก็น่าจะเท่ากันกับที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อเอาที่บ้านนะครับ จะได้ไม่ต้องขนไปนะครับมันหนักรถนะครับ โอเคไป โอ้โหดูครับฝนตกหนักมากเลยนะครับ ปั๊มของเรา ได้ล้างพอดีเลยนะครับอันนี้เขาก็ฝากกลับบ้านนะครับ ไอ้คันวีโก้สี่ประตูนะครับเนี่ย ฝากกลับบ้าน ห้าลูก ครับ พอดีบอกว่าได้ราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับเหลือลูกละพันหก นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้ค่าน้ำมันกลับบ้านห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะ เนี่ยนะครับห้าลูก แล้วก็หนวดกุ้งนะครับ เดี๋ยวอย่างอื่นที่เหลือก็จะไปซื้อเอาที่บ้านเรานะครับ ต้องไปเช็คมาใหม่อีกรอบหนึ่งว่าขาดอะไรบ้างนะครับ หนวดกุ้งได้กระสอบหนึ่งเลย นั่นแหละ เต็มรถแล้ว สองร้อยห้าสิบตัว หนึ่งกระสอบตกไปตัวละสิบสองบาทนะครับตัวนี้ โอเคเอาไปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับจะกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว ฝนตกด้วยนะครับ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ